โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนวู้ฮู้แล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม The Sims 4 กันนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็กลับกันมาเล่นกันสักทีนะคะทุกคน ห่างหายกันเป็นนานมากๆเลยสำหรับเกม The Sims ของเรานะคะ วันนี้นะคะบุ๋มก็รู้สึกว่าอยากจะมาสร้างบ้านใน The Sims สักหลังนึงนะคะ ก็เลยเลือกเป็นตัวละครตัวนี้มาก็เพิ่งสร้างเองมั่วๆเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะมาสร้างบ้านให้เขากันนะคะทุกคน โดยที่บ้านของเขางบประมาณอยู่ที่ 19,000 เหรียญนะคะทุกคน มาดูกันว่าบุ๋มจะสามารถสร้างได้หรือเปล่าบ้านเล็กขนาดนี้ แต่ว่าบุ๋มแอบจะมี plan อยู่ในหัวแล้วค่ะทุกคนว่าจะเป็นบ้านขนาดประมาณเท่าไหร่ มันจะเป็นบ้านขนาดที่ไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นบ้านที่มี2ชั้นด้วยนี่แหละมันจะดีตรงนี้นะคะ ว่าแต่ว่าอันนี้มันสูงเกินไปขนาดกลางกำลังพอดีนี่นะ <laughs> ใครบอกว่าสูงเกินไป แล้วก็ทำบันไดทางขึ้นเลยมาไว้ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวขอดูภาพเต็มๆ มันจะเป็นบ้านแบบว่า2ชั้นนะคะทุกคนมาดูกันว่าบุ๋มจะทำได้ไหม <laughs> มันแค่เป็นแปลนในหัวบุ๋มก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน ออกเป็นบ้านแนวโมเดิร์นนะคะทุกคนเป็นบ้านหลังเล็กๆนะ คือที่เราคิดไว้มันจะเป็นบ้านโมเดิร์นแต่ว่าที่สร้างออกมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะทุกคน <laughs> บุ๋มจะทำแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้บ้านเราดูลักษณะเป็นงงๆ ถามบุ๋มงงไหมบุ๋มก็งงเหมือนกันนะคะ คือแบบเราจะพยายามทำที่เราเคยทำแต่ว่าเอาจริงบุ๋มก็รู้ว่ามันอาจจะทำไม่ได้นะคะ เอ้า สร้างสูงเกินไปไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้จะเป็นตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ อุ๊ย ตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้เปิดขึ้นดู แล้วก็ใส่พื้นข้างบน เห็นฝรั่งเขาชอบทำกันแต่ว่า <laughs> บุ๋มก็คิดว่าบุ๋มอาจจะทำไม่ได้เหมือนเขาหรอก นี่ไง เฮ้ย มันก็เหมือนโครงโมเดิร์นอยู่นะ โมเดิร์นแบบหลังเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วตรงนี้เรารู้สึกว่าราวบันไดมันควรจะมีนะคะ เพราะว่าก็กลัวตกเหมือนกันเนาะ <laughs> ก็ใช้ราคาที่มันไม่แพงแล้วกัน น่าจะได้อยู่ โอเค ตอนนี้บุ๋มอยากให้มันยื่นออกมาเป็นเหมือนหลังคานิดนึง ปิ๊บ เป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคน ตอนนี้บุ๋มเหลือเงินอยู่ตั้ง 15,000 เนี่ย นี่ไง นี่ไง แล้วข้างล่างตรงเนี้ย เราก็ใส่ประตูนะคะ โอ้โห ประตูก็50แหละ ต่อไปเรื่องที่น่าหนักใจที่สุดบุ๋มว่ามันไม่ได้เป็นที่พวกอันนี้แล้วค่ะ มันเป็นที่เฟอร์นิเจอร์ภายใน แต่ว่าก่อนอื่นบุ๋มขอทำตรงนี้ก่อน ชิ้นนี้ก็ได้ โอ้มันต้องเป็นแบบ2ต่อสิโอเคก็ว่าอยู่นะ ทำไม กระจกเราถึงจะใส่ไม่ได้นี่บุ๋มจะใส่เป็นแบบนี้ <laughs> ภายนอกมันดูเหมือนแบบว่าเป็นโมเดิร์นโมเดิร์นแต่ตรงนี้เราแบบ ทำอะไรของเราก็ไม่รู้มันก็จะมีประตูออกมาข้างนอกด้วยค่ะทุกคนมันจะเป็นแบบกระจกกระจกเลยนี่ แบบนี้2บานตรงนี้ก็อู้ไหนกับตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะนี้ซึ่งตรงนี้จะเป็น ประตูนะคะเหลือประตูอีกนิดนึง โอเคก็จะได้ลักษณะนี้ต่อไปก็คือทาสีบ้านนะคะ สีนี้พอได้ นี่ไง อุ้ย น้องดูมีความเข้มขึ้นทุกคน โอ้ โห ที่แรกก็ไม่ตั้งใจจะใส่สีนี้ทั้งหมดหรอกค่ะแต่ว่า <laughs> คิดยังไงไม่รู้บุ๋มรู้สึกว่าใส่แล้วมันรู้สึกเท่ขึ้นมากเลย ใส่ไปเลย บ้านสีดำของผู้ชายคนนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> เริ่มจากห้องข้างล่างตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็จะปูพื้นด้วย พื้นไม้ที่เราชอบ <laughs> นี่เลยแล้วก็ มันควรจะมีห้องน้ำไหมอ่ะ ใช่มันควรจะมีห้องน้ำงั้นบุ๋มจะ แอบแทรกขึ้นมาตรงนี้ อู้ตาย โอเคตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนเพราะว่าบ้านเรามันก็ต้องการห้องน้ำเป็นธรรมดา <laughs> ถ้าไม่มีห้องน้ำมันก็ยังไงยังไงอยู่ด้วยความที่มันเล็กด้วยแหละเนาะ ก็มาดูกันบุ๋มคิดว่าบุ๋มจะใช้ตังค์ให้น้อยที่สุดในการทำบ้านหลังนี้นะคะ สีฟ้าไปเลยจ้า แล้วข้างบนของข้างใน เป็นสีฟ้าเหมือนกันอะ <laughs> ตามๆกันมาแล้วมาทำ ลืมวางหน้าต่างอะทุกคน ตรงนี้โอเค มาแล้วก็มาทำห้องครัวกันเถอะค่ะ เพราะว่ายังไม่ทำห้องครัว เมื่อ จะทำที่ล้างจานใกล้ๆกัน แต่ว่าอันนี้คือไม่ต้องประหยัดอะไรเยอะนะคะทุกคนเพราะว่า เราโชคดีที่ บังเอิญบุ๋ม <laughs> แบบว่าเลือกขนาดบ้านที่มันเล็กๆไงแล้วก็เลยซื้อของได้ตกแต่งค่อนข้างเยอะนะคะนี่ แล้วก็มีอะไรข้างบนนิดนึงมันดูเข้มๆดิ อ่ะฮะแล้วก็ อันนี้นิดนึง ที่ดูดไว้ <laughs> ที่ดูดควัน ก็มีสัญญาณป้องกันเพลิงสาธารณะอุ๊ย อันนี้จำเป็นนะเนี่ยป้องกันเพลิงนิดนึง เพราะว่า <laughs> ในบ้านเรามันไม่มีแล้วก็มีโต๊ะนั่งกินข้าวนิดนึงแล้วกัน <laughs> ก็คือแบบมันพื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะคะทุกคนถ้าจะเพิ่มโซฟาไปมันก็ได้นะโซฟาไว้นั่งรอกินข้าวอ่ะนี่ไงแล้วเราก็อย่าลืมติดไฟในห้องด้วยค่ะมาไฟนี้ก็ได้ ปุ้ง ต่อไปก็เป็นห้องน้ำ ปุ้งแต่ห้องน้ำมันดูเล็กไปอ่ะบางที ขอขยายเพิ่มหน่อยละกัน อย่าลืมใส่พื้นห้องน้ำค่ะ พื้นกระเบื้อง ปึ๊บ แล้วก็ผนังห้องน้ำ ปึ้ง แล้วก็ ภายในห้องน้ำนะคะก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าน้องโถส้วมจะมีที่อาบน้ำนะคะปึ๊บ นี่ได้ไหม ได้ นี่ก็ตามมา โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะเดี๋ยวใส่อะไรข้างในนิดนึงให้มันดู มีความชุ่มชื่นลุ่มรื่นอะไรก็ไม่รู้ของบุ๋มนี่แหละ <laughs> อุ๊ยมันใหญ่ไป โอ้อันนี้มันแปะผนังโอเคทุกคนบุ๋มไม่รู้จะตกแต่งอะไรมากมายเลยเนาะเดี๋ยวไปข้างบนกันดีกว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นห้องนอนซึ่งพื้นเนี่ยบุ๋มก็จะเลือกเป็นพื้นที่มันแบบ ดู ดีนะคะแต่ว่าเอาจริงๆบุ๋มก็มีพื้นในใจแล้วแหละ <laughs> บุ๋มมีพื้นในใจแล้วมันเป็นพื้นไม้นั่นเองค่ะเฮ้ยนี่โอเค อันนี้ไม่ใช่ห้องนะคะทุกคนมันเป็นที่เราแบบสร้างเกินขึ้นมาแล้วเราก็ใส่เตียงนอนเข้าไปเลือกสีมันเป็นดูเป็นผู้ชายนิดนึงนี่ โคตรแจ่มนะคะแล้วก็จะมีเป็นที่วางของข้างๆตัวด้วยเอาเป็นอันนี้ ทำไมบุ๋มเลือกกับสีขาวมาก็ไม่รู้ <laughs> สงสัยมันแลดูแบบเป็นโทนเดียวกัน แล้วเราก็วางอะไรข้างบนอย่างเช่นนาฬิกาปลุกเหมือนเขา มับ อ๋อควรจะมีอุ้ยลืมใส่ประตูบ้าน <laughs> ลืมได้ยังไงเนี่ย เรียบร้อยมีประตูตรงนั้นแสดงว่าตรงนี้จะทำเป็นมุมทำงานได้นะคะ เราก็จัดมาเลยทุกคน บ้านเราคือแบบไม่ได้มีอะไรมากค่ะทุกคนมีแค่ อะไรเล็กๆน้อยๆพอสวยงามนะ <laughs> และที่สำคัญต้องมีคอมพิวเตอร์แล้วก็มีเก้าอี้ gaming สุดน่ารักของเรานะคะ มับ อันนี้คือขาดไม่ได้จริงๆ <laughs> ไปไหนก็ต้องแบบเอาไปด้วยตลอดอุ้ยอันนี้เอาไว้ตรงนี้อ๋อค่อนข้างแจ่มเลยค่ะ ก็จะประมาณอู้ลืมเราลืมตู้เสื้อผ้าได้ยังไง บ้านคนไม่มีตู้เสื้อผ้าได้ยังไงกันล่ะ นี่ได้ปะพอดีมันว่าง <laughs> นี่โอ้โห โคตรแจ่มสมกับเป็นการเป็นบ้านผู้ชายจริงๆมึบ อุ้ยลืมติดไฟค่ะ ก็ว่าอยู่อันนี้สัก2หลอดมันเท่ดีแล้วก็ข้างนอกเนี่ยบุ๋มติดเป็นแบบว่าที่มันแปะได้มา ได้แล้วค่ะหนึ่งแต่ว่าบุ๋มอยากจะตกแต่งข้างนอกบ้านด้วยมันจะมีพวกแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ กระถางดอกไม้นะคะ <laughs> เอามาไว้นี่ อันนี้ไปไว้ตรงนี้โอ้ ดีเลยแล้วเราก็มีเก้าอี้นั่งข้างนอกด้วยก็ดีนะคะโอเค เรียบร้อยค่ะทุกคนเป็นบ้านที่อะไรก็ไม่รู้ของบุ๋ม <laughs> เป็นบ้านที่อะไรก็ไม่รู้นี่ แล้วเหลือ ทำปรับพื้นให้มันดู มีอะไรหน่อยนะคะเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคะทุกคนคือ บุ๋มคิดไม่ออกแล้วนะคะก็นี่แหละค่ะ <laughs> เป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆหลังนี้นะคะทุกคนโอเคถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย